ตอบคำถามเพื่อนท่านนี้ครับ อาจารย์ครับ ถ้าเราจะเทรด Blitz ของ Exnova มีทุนน้อยจะทำกำไรได้ไหม ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีทุนน้อยทุนเยอะนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณน่ะรู้หรือเปล่าว่าเทรดยังไงทำยังไง วิธีการที่ดีที่สุดคือเราต้องใช้บัญชีทดลองทดสอบเทรดและสร้างให้เป็นเหมือนจริงดูก่อน เป็นอย่างไรเราไปดูกัน ข้อหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆใช้ตารางการเดินเงินของคุณ Best View นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าอยู่ตรงไหนให้ดาวน์โหลดกันนะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเอากำไรต่อไม้เท่าไหร่ครับ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยต้องที่ สามสิบ นะครับ สมมุติว่าผมเอากำไรต่อไม้ที่ สิบ บาทนะครับ จะสังเกตว่า หก ไม้เนี่ยเราดูทุนรวมครับ ใช้ทุนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก บาทเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะฮะว่า หก ไม้ไหวไหมนะครับ เพื่อที่จะแซงทดสอบแบบสมจริงนะฮะอ่ะถ้าเกิด ยี่สิบ บาทครับ ใช้ทุนประมาณสัก สองพันแปดสิบเก้า บาทนะฮะสำหรับ หก ไม้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่าตารางการเดินเงินอยู่ตรงไหนของช่องนิรนามเทรดเดอร์นะครับ จากช่อง YouTube ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้ครับ ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของนิรนามเทรดเดอร์นะฮะเป็น Linktree นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้า Linktree ครับ ให้คลิกดาวน์โหลดรวมข้อมูล Blitz by Exnova ครับ มันจะเข้าหน้าเพจรวบรวมข้อมูลดาวน์โหลดต่างๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ฮะโปรแกรมตารางการเดินเงินครับนี่นะฮะของคุณ Best View นะฮะให้เราคลิกตรงนี้ครับ ก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าเพื่อนอยู่ที่แอป Exnova นะครับ คนใหม่เนี่ยจะสังเกตว่าเราจะมีบัญชีฝึกหัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดอลนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆครับ คิดซะว่ามันเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใครที่บอกว่าเฮ้ยทุนเราไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาททำยังไงนะครับ สมมุติว่าคุณมีทุนอยู่แค่ สองพัน นะครับ เราก็ต้องแทรกให้มันเป็นเหลือแค่ สองพัน ครับทำยังไงครับ เราก็ทายไปเลยฮะให้มันขาดทุนไปเลยครับ แล้วก็ให้มันเหลือแค่ สองพัน ก็พอนะครับเงี้ยผมก็ทายไปเรื่อยเลยฮะเพื่อให้มันเหลือแค่ สองพัน นะครับ เราจะได้ไม่ต้องลำเอียงนะฮะว่าเรามีทุนเท่านี้ทำกำไรเท่านี้นะครับเนี่ยนะครับ เหลือ สองพัน ละ คราวนี้เนี่ยเราก็ใช้ตารางการเดินเงินนะฮะที่ผมได้ใส่ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อคำนวณดูว่ามันเดินได้กี่ไม้ แล้วทดสอบไปเลยฮะว่าทุน สองพัน เนี่ยทำกำไรสักอาทิตย์หนึ่งรอดหรือเปล่านะครับ ถ้ารอดมั่นใจค่อยฝากเงินจริงก็น่าจะดีนะครับ